ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วโอ้โหวันนี้ผม ไม่ได้มากดแรงนะแต่ผม มาเก็บ50ทองทุกคน เราจัดแผนล่างห้านะ แล้วโอบาเมยองกูหัวตกเฉย นานๆทีว่าจะเล่นนะแต่แม่ง พอจะเล่นแล้วเสือกหัวตกอีก ลืมเช็คมาด้วยนะทุกคน เอ็มบัปเป้แทนไปก่อนแล้วกันนะ คล้ายๆกันอยู่ วิ่งเร็วเหมือนกัน แต่ประเด็นคืออยากเล่นโอบาเมยองไง โอ้โหแล้วทีมตรงข้ามนี่ดูแค่นี้ก็รู้นะ แม่งน่ากลัวจัด เราขอจัดแท็กติกนะทุกคน แล้วค่อยไปซ่องทีมเขา แต่ผมดูแบบนี้น่าจะไม่ธรรมดานะ เอาเป็น defense ไว้แล้วกันนะเพื่อความปลอดภัย นั่นไงกูว่านะ <laughs> กูจะรู้ว่าอะไรโอ้โหดูทีมมันดิ เอโต้ฝันลายกองหลังโรนัลโดโอ้โห นี่มันฝันลายสายฟรีชัดๆทุกคน เจอทีมแบบนี้นี่ผมหวั่นนะบอกเลย ใครไม่หวั่นแต่ผมหวั่นนะ เอาทุกคนได้เราไป
É uma ótima oportunidade para avaliar isso.
ทดสอบดูแล้วกันนะว่าไอ้ฝันร้ายสาย ฟรีเนี่ยมันจะ เป็นฝันร้ายของเราหรือเปล่านะ แล้วมัน ลีลาอะไร
Olha, não dá nem para descrever o show das arquibancadas.
คิด ว่าทีมมันโหดแล้วกูจะต้องกลัวใช่ไหมสัตว์
Incrível o que fazem as torcidas.
ถึงกูจะกลัวก็เหอะ แต่เราสู้ไม่ถอยนะ มันดี
Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui.
กูก็มีเน ย์มาร์ 1,800 ทองเหมือนกัน เบคแฮมโยนมาลูกนี้
Manchester United e Bayer Leverkusen.
แล้วเอ็มบัปเป้ดูเฉย ยังไงจิ้มไปโอ้โห หนึ่งเหมือนเลสว่า ไม่ต้องรีบไปน้อง ดูกูโกลาโซ่ไปก่อนนะ
Para esquentar ainda mais o jogo.
นำเฉยไปทุกคน นาทีแรก
O time começou arrasador, não deu tempo nem para o adversário respirar.
เป็นไปได้ไงวะ อย่างนี้เราก็ ใจเย็นแล้วดิเจอทีมโหดด้วย ถ้าเราชนะ มันได้นี่เราก็ไม่ธรรมดานะ
Começaram voando, mas agora precisam controlar o ímpeto para não deixar a peteca cair, ou no caso, o avião.
ถือว่าเราพัฒนาขึ้น นะความโหดเราอะ นี่ไงแล้วกูโดนกดเฉย
Eles simplesmente atropelaram a defesa.
กูว่าแล้วว่าต้องมาไม้นี้ เวลาเรานำมันได้แล้วเนี่ยมักจะโดน
Bayer Leverkusen marcando gol de contra-golpe já virou notícia repetida e batida.
กดนะ ไม่รู้เป็น เพราะอะไร Fighting Spirit หรือเปล่า วะ
Mesmo assim, os adversários não conseguem evitar.
มีส่วนไหม
Quem diz que jogar no contra-ataque é crime?
ไม่แน่ใจนะแต่ผมว่าน่าจะมีส่วนนะ
Não é. E pode ser uma tática muito eficiente, também é ataque.
เวลาเรา ยิงได้แล้วเนี่ย เรามักจะถูกกดเนี่ยตอนนี้ถูกกดอยู่เนี่ย แล้วมันทำ อะไรไม่ได้เลยอะดูดิ
O Bayer Leverkusen marca primeiro, vantagem crucial.
ต้องเคลียร์ขึ้นไปข้างหน้าเดี๋ยวนะ พยายาม ส่งบอลขึ้นไปข้างหน้าให้ได้
Eu diria que agora é administrar o placar. O jogo já está perto do fim.
แบบนี้ไงเรา
Não vale a pena se arriscar agora, é furar a bola.
ไม่ทัน ไอ้ผมว่าอาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะ ที่เอาเอ็มบัปเป้มาแทนโอบาเม
Já passamos dos 15 minutos.
ยองอะ โอบาเมยองมันไปกับบอลไม่ดีไงแล้ว จังหวะนี้
Olha só que grande arrancada!
อุ้ย เคลียร์ก่อน
Sim, foi uma boa entrada, foi na pressão.
เห็นไหมบอกแล้ว เวลานำหนึ่งลูก แล้วมันมักจะโดนโทมแบบ
Tomaram a bola e já podem sair pro ataque.
นี้นะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ แต่เป็นทุกตาเลย
Messi decidiu jogar pela ponta.
ช่วยกูด้วยปุ โย ต้องฝากความหวังไว้ที่กอง หลังแล้วนะ
Joga a bola lá pro meio da área.
หลังห้านี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
Bela tentativa, mas faltou
คิดหัว จริงๆที่เอาแพทหลังห้ามาทุกคน
mira laser aí, hein?
ดันฟุกมาเจอทีม
Foi uma ótima chance, mas foi
ฝันร้ายสายฟรีได้ได้
Pedri
รายการนี่ไงรายการกูเอาเรื่องจัด
interceptou bem. Boa antecipação do cara.
ประเด็นเนี่ยมา
É a chance do contra-ataque.
ดูถูกรายการนะเว้ย
Beckham.
เบคแฮม
A estratégia agora é se segurar um pouquinho atrás e sair na boa pro contra-ataque.
เฮ้ย ใจเย็นพวก
É, mas parece que é mais com bolas longas do que uma saída por baixo.
วันทูดีไหม ยัง
Essa estratégia pode funcionar se você tiver um meio-campo que consiga armar rapidamente o jogo assim que a defesa recuperar essa bola.
ซาร่าต้องรักเลยก่อน แทงมาที่เบนไว้ แล้ว ยอดมา ลูกนี้
Eu acho que eles realmente têm uns caras que sabem fazer isso.
ไม่ได้ เฮ้ย มาซาร่าเก็บได้ ถู แต่จะมาทาสักหน่อยไม่
Foi pra disputa no mano a mano, mas perdeu a bola.
พ้น
Tava uma muvuca enorme dentro da área.
โอโยเก็บได้
Não tinha como sair alguma coisa com tanta gente lá dentro.
มาเลส ไลด์ทีนึง แล้ว ยังไง ก็ไปไม่พ้นเหมือนเดิม แต่คอตากุต้าเราเก็บได้
Chegou no tempo certo.
แล้วใจไม่ดีลูกนี้ คอตากุต้าเก็บอีกทีนึงดิ
Pedri. Cruyff. Nas costas da zaga.
อุ้ย ปุโย สวย
É, não quis saber demais.
ต้องเคลียร์ก่อนนะ ถ้าไม่เคลียร์นี้น่าจะเป็นเรื่อง ขอตั้งรับสักทีนึงแล้วกันนะ รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเลย ตั้งแต่นำมาไล่ลูกหนึ่งนี้ โดนทุ่มทั้งเกมเลยนะ บอกแล้วว่าถ้านำมาลูกหนึ่งอะมักจะโดนทุ่ม ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ แต่เป็นทุกตาจริง เฮ้ยถึงไหม
A corrida foi boa, mas não conseguiu passar pela marcação.
ชิบหายแล้วคน เสีย บอลจากแดนกลางอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ อันตราย ไม่ไงสัตว์
Eto'o!
ลืมบอกไปวันนี้ผม
Defesaça do goleiro.
เปลี่ยนมาใช้เป็นยานโอบักมาทุกคน
Será que vão conseguir tirar vantagem desse erro adversário?
ตอนนี้ฟอร์มมันดีไง ปกติใช้น้อยคน ลองใช้แบบเหนียวๆดูบ้างดิ
Lá vem Messi!
เพื่ออาจจะ work
Lionel Messi!
โอ้โห เสียงกระเซฟเลยนะ
Está terminado o primeiro tempo.
พูดปุ๊บ โชว์ปั๊บทุกคน
Teve pouca bola na rede, mas ainda tem chão, hein?
ได้เวลาต้อง เปลี่ยนแท็กติกนิดหน่อยนะรู้สึก ว่า
Muita coisa pode acontecer no restante do jogo.
มันหลุดง่ายเกิน ไป ขนาดหลังห้าเนี่ยยังหลุดง่ายอ่ะ
Fato neste primeiro tempo chamou mais a sua atenção, Mauro? Milton, o grande perigo é eles perderem a cabeça, partiram com tudo para tentar o empate e acabarem levando um contragolpe.
เปลี่ยน ใครดีวะ มันก็ดีหมดนะ
Se tomar outro gol, complica demais.
เปลี่ยนระบบกันนะทุกคน
O Bayer Leverkusen vai para o intervalo na frente.
5-3-2 ไป โอเค
O marcador nos mostra 1-0.
กลาง3ตัว ไปเลย แน่นๆนะเมื่อกี้กลาง2ตัว อาจจะมีหลุดมั้ง ลองสลับมาเป็นนี้มั้ง แล้วเราไม่มีออปชั่นเตอร์ด้วยโอ้โห เอาไงดีวะ รายการ ขยับไปยืนซ้ายนะรายการอะ แล้วโมซาร่าเรายืนไม่ได้ด้วย ทำไงดีวะ ยังไม่อยากเปลี่ยนตัวเลยอะ มันเพิ่งครึ่งหลังเองอะทุกคน ทนเล่นไปก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยเปลี่ยน
Vamos para os 45 minutos finais.
วันที่รายการ
O Bayer Leverkusen precisa tentar ampliar o marcador no segundo tempo.
นั่นที่ปัปเป้
Eu acho que a cautela é boa, faz parte, Mauro.
แล้วกูหลุดไหมจังหวะนี้
Mas a ousadia costuma ser melhor para quem quer garantir logo a vitória.
สวยรายการ คิดถูกแล้วที่เอามายืนแถบซ้ายเนี่ย เก็บอยู่นะ
Ai, cara.
มาดิซาร่า ยังไง กระชากไปเอง แล้วโหคาร์ลอสชนกระเด็นเลย
Conseguiu escapar ali num primeiro momento, mas a defesa conseguiu apagar o incêndio.
ไม่ไหวว่า สู้ความแข็ง คาร์ลอสไม่ได้นะ โรเบโตคาร์ลอสนี่แข็งจริง มึงจะไปไหน
Esta não foi para ninguém. Mbappé
สวยอย่างนี้ เกมบุกเป็นของเรานะ
meteu ali pela direita.
รอเพื่อนทำ ช่อง
Salah vai se mandando ali pelo lado direito.
แล้วแทง โอ้โห แล้วมันวิ่งกลับหลังมาทำไมอ่ะ
A diferença continua sendo de apenas um gol.
โอ้
Eto'o.
มาเอาเริ่มใหม่ทุกคน
Recebe o Rooney.
เบนไว้
Reus. Melhor que isso, impossível.
เกี่ยว ได้ตรงนี้ มาริซาระ
Ele estava muito ligado no lance.
มาดิ ช้าอีก
E o time recuperou bem a bola no campo de defesa.
แล้วมันวันทูแล้วจังหวะนี้ แมทอัพไว้
Rooney.
แมทอัพแล้วเคลียร์ นะ
Não inventou muito e mandou para longe mesmo.
สวยเป๊ะโหไม่ทัน
Desarmou e ficou com ela.
ถ้าแทงไปที่เนย์มาร์ได้เมื่อกี้นี้หลุดเลยนะ
Bom passe. Para sair no contragolpe, precisa ser um pouquinho mais rápido.
ได้กลับ ว่าเป๊ะ ยังไงเป๊ะ พาเฉย
Manchester United está mandando seus jogadores não voltarem. Será que vão para o contra-ataque? Olha, Milton, deve ser isso, né?
พยายามไล่บอลไป นะแต่อย่าเข้าพวด
Porque eles não podem abdicar do contragolpe, senão não vai dar certo.
โอ้โห บันเทิงครับกูเฮ้ยโอ้โหสัตว์กับโดน ดีนะมันว้าวเอง นะ
Se continuar desse jeito, uma hora acaba conseguindo uma brecha.
เสียววาร์ป เลย
Eles não conseguiram concluir a jogada, mas nesta altura
ต้องเป็นตัวนิดหน่อยวะทุก คนมันได้บุกเลย อย่าว่าจะได้บุกเลยนะ
precisam mesmo buscar o ataque.
มันได้ของบอลเลย
Milton, nada mais a acrescentar e comentar.
เอาเมสซี่ไปยืนหน้านะ ซ้ายเป็นมาร์ติสแล้วกัน กลางรับเราไม่มีใครเลยวะ มันได้เอากลางรับมาด้วยประเด็นอะ เป็นเป๊ปแล้วกันนะแทนซาร่าไปก่อน กองล่างก็ไม่มีด้วยโห พลาดจริงวะ ไม่เหลือใครอะ อินเนสต้าจะดีวะ แทนเวลแคมไปนะ เราจะได้ใช้โควต้าเปลี่ยนตัวให้ครบ ไม่งั้นมันไม่คุ้มเหมือนถ้าเปลี่ยนตัวไม่ครบอะ เดี๋ยวตั้งเป็น CMF ก็ได้นะ แต่ที่จริงอยากไล่ DMF 3ตัวนะ แต่ ตัวเราไม่พอไง ก็ เอาตามสถานการณ์มาก่อน โอเค เคาน์เตอร์ไว้ แค่นี้พอแล้วทุกคน
Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco.
สาดขึ้นหน้า ไป ไม่ต้องคิด เยอะ
O técnico deve ter pensado, vou tirar alguém cansado para não correr risco de perder a vantagem que já é pequena.
นี่ไงเป๊ปกู มาถึงก็โชว์เลยนะ
Agora é a vez de Batistuta.
แล้วโอ้โหจะม้วนใจมันไม่ถึง
O time está em vantagem, muito bem, mas se continuar sem finalizar no segundo tempo,
ลูดิเกอร์ ลูดิเกอร์
a coisa pode acabar ficando Feio.
ชิบพลาดแล้วไหม โรเบโตคาร์ลอสม้วนละ สวยไปดิ
O time tá fazendo o que pode, não dá pra pedir muito mais do que isso, não.
แทงไปดิ แทงไปดิ แทง ไปดิ
É o que eles podem fazer.
แล้วกูแทงแล้วกูเนี่ยโอ้ไม่ได้เรื่องเลย
Pedri, o chute!
บิดเคอร์เลอร์แม่งเลยทำได้
Messi está impedido, bandeira marcou.
คือผมจะแทงให้เมสซี่อย่างที่แรกนะแต่มัน ยกเลิกไม่ได้อะผมเป็นไรไม่รู้อะ ถ้าเมื่อกี้ยกเลิกได้นะ โดนเมสซี่กูยิงมาแล้ว เสียดายจัดเลย เกมมันชอบเป็นยังไงไม่รู้เป็นไร บางทีก็ยกเลิกได้บางทีก็ไม่ได้อะ รูนี่เหรอ
Se você ligou a TV agora, perdeu o gol que saiu logo no comecinho do jogo.
รูนี่เหรอ ไปดี นี่หว่า แบโก มี่
E o placar está 1 a 0.
ชิบหายแล้วทุกคนโอ้โหโล่งๆเลย
Bom, olha a chance!
ชี้สวย
Sim, foi uma boa entrada, foi na pressão.
สไลด์ดักทัน นะ โอ้เกือบโดนว่ะ
Bola pela lateral.
มันได้บุกเลยอะเกมนะ เดี๋ยวนั้นเราได้ลูกหนึ่ง <laughs> ถ้าไม่งั้นเนี่ยแย่นะ ไอ้นี่แม่งตึงจัด ทีมมันดีนะทุกคน แต่มันก็เล่นโหดจัดแหละคนเนี้ย ยอมรับเลย
Bola enfiada na corrida.
แทงไปดิเมสซี่โอ้โห เมสซี่วิ่งแสง
Tentou o passe.
แล้วจ่ายไม่ดี
Chegou em cima na hora certa.
แทงมายังสวย
O jogo não acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada.
ก็สุดท้ายแล้ว ตั้งรับอย่างเดียวพอ เพื่อความชัวร์นะโอ้โหเป็นเรื่องไง
Lá vem Bale.
การ์เบล
A parte difícil ele fez, já a fácil ele se complicou todo.
เชียแม่งจะโดนให้ได้เลยดูดิ สัตว์เอ้ย อีกนาทีสุดท้ายเนี่ยป้องกันให้ได้ดิ โยนไปแล้วทุกคน เฮ้ยไม่เอาดีกว่า เพื่อความชัวร์ เราต้องเล่นสั้นๆนะ เน้นครองบอล
É lateral.
สวย นาทีสุดท้าย นาทีบาปจะมีจริงไหม
Guardiola.
แทงไว้
Chegamos aos acréscimos.
เมสซี่อีกลูกหนึ่งดิ โอ้โหไม่ได้โอ้โหเราชนะ
Chiellini chega em cima e corta o passe.
เฉย ลูกเดียวก็ดีใจแล้วทุกคน
Fim do jogo.
ทีมมันตึงจัดไอ้เหี้ยชนะได้ก็บุญเลย นะ
Precisavam de uma vitória e foi o que conseguiram.
ดูดิการครองบอลเราแม่งน้อยกว่ามันเยอะนะ โอกาสยิงครั้งเดียวเป็นประตูเลย
Todo mundo querendo.
ชนะได้วะ รับไป50ทองกันทุกคนวันนี้ไม่ลงแรงนะแต่มาเก็บ50ทอง ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็ มาเจอกันใหม่แล้วกันนะ